สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada เขาจะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ฮานอยปกตินี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันนะครับ เอาเวลาหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada เขาจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมที่เย็นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฮานอยปกติเด่นหนึ่งกับสองนะครับเลขต่ำนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลขเรียงกันเลยนะครับชุดวินนะ หนึ่งสองนะครับหนึ่งอะไรคราวนี้ สามหนึ่งสามสอง สี่หนึ่งสี่สอง ห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองนะครับ ตามนี้นะครับ สามสี่ห้าหกนะครับสามสี่ห้าหกนะ ตามนี้เลยนะครับ เด่นนะครับเด่นนะ ฟันธงที่หนึ่งนะครับ ฟันธงที่สามกับสี่นะข้างบนนี้นะครับสามกับสี่นะ นี่นะครับสามกับสี่นะ สามกับสี่ก็เด่นน้อยแต่พูดง่ายๆตามนี้นะครับ วินกับหนึ่งกับสองนะครับ ครับนี่เลยครับ อืมโอเคจบแล้วครับเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆว่าหนึ่งกับสองใครชอบก็จัดได้สามกับสี่ใครชอบก็จับได้นะครับก็คือเด่นมันน่าจะมาคู่กันถ้าไม่มาคู่กันก็อันหนึ่งมาบนมาล่างครับประมาณนี้นะ งงนะครับ ครับตามนี้เลยครับ ให้ทุกท่านโชคดีโชคดีอ้าวจดไปเรียบร้อยแล้ว จดทันเนาะจดทันเนาะ ครับ ดูไม่ทันก็ดูอีกนะ สักสิบเอ็ดรอบก็ได้ สิบเอ็ดรอบนะ สิบเอ็ดรอบสิบเอ็ดรอบ ตองหนึ่งเหรอ ไม่ใช่ใบเลขนะ ตามนี้นะครับสวัสดีครับครับ